กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเปิดอาคารศูนย์ผลิตและควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์การแพทย์ขั้นสูงณจังหวัดนนทบุรีเพื่อยกระดับมาตรฐานการวิจัยผลิตและควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์การแพทย์ขั้นสูงหรือ ATMP ให้ได้มาตรฐานสากลโดยมีนายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เป็นประธานในพิธีพร้อมจัดเสวนาและนิทรรศการโชว์ศักยภาพด้านวิจัยและนวัตกรรมทางการแพทย์การจัดตั้งศูนย์ผลิตและควบคุมคุณภาพแห่งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญที่เพิ่มโอกาสการเข้าถึงการรักษาด้วยนวัตกรรมทางการแพทย์ขั้นสูงให้กับประชาชน
แต่เราก็จะรวบรวมในเรื่องของตัว ประสิทธิภาพของ ผลิตภัณฑ์ที่เราได้ผลิตเนี่ยมาประมวลในเชิงสถิติมาประมวลในเชิงวิทยาศาสตร์มาประมวลว่าเราจะต้องมีการพัฒนาอะไรต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะทำมาเป็นลูปที่เราจะพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จของการใช้ ATMP ในเรื่องของการรักษาโรคในเรื่องของการคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆในเรื่องของการที่จะนำมาใช้กับโรคอื่นๆหรือว่าการนำมาใช้กับในสภาวะอื่นๆสภาวะความเสื่อมของร่างกายหรือในสภาวะอื่นๆของร่างกายเนี้ยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตอนนี้เราพร้อมที่จะเดินหน้าเรื่องนี้ไปอย่าง ครบถ้วนสมบูรณ์ด้วยระบบคุณภาพที่กับระบบอาคารที่ได้มาตรฐานขั้นสูงสุดของโลกนะครับคือเรายินดีทั้งในเรื่องของทุกสถาบันการศึกษา ทุกโรงเรียนแพทย์ ทุกโรงพยาบาลใหญ่ๆรวมถึงภาคเอกชนถ้าเกิดว่าเขาสนใจให้มาคุยกับเราว่าเขาสนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนแล้วถ้าเราอยู่ในความสามารถอยู่ในไลเซนส์ของเราอยู่ใน นักวิทยาศาสตร์ของเราที่ทำได้เนี่ยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์พร้อมที่จะทำงานเรื่องนี้ร่วมกับทุกฝ่ายครับ